สวัสดีค่ะใบเฟิร์นนะคะ เอช อาร์ บริษัท COM7 ค่ะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะทนายหมีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องใบเฟิร์นวันนี้มีอะไรมาคุยกันอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้ค่ะทาง เอช อาร์ เนี่ยได้รับแจ้งเรื่องของการแก้ไขบิลเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะพี่หมี
อืม
ก็เลยอยากจะปรึกษาพี่หมีว่าเผื่อว่ายังไม่มีใครทราบว่าการแก้ไขบิลเนี่ยมันมีความผิดมากน้อยแค่ไหนคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะเท่าที่พี่ดูหน้าร้านมาเนาะ
ค่ะ
การแก้ไขบิลถ้าแก้ไขบิลให้ลูกค้าเนี่ยตามปกติเช่นที่อยู่ผิดชื่อผิด serial ผิดอันนี้ไม่ติดปกติ
อ๋อ
แต่ถ้าบางคนแก้แล้วมันเกิดการทุจริต
ค่ะ
ทำให้เขาได้ผลประโยชน์ไป อันนี้จะมีความผิดต่อบริษัทและโดนอะไรบ้างโดนฉ้อโกงและจำคุกไม่เกินสามปีโดนยักยอกทรัพย์อีกเพราะเงินที่เขาเอาไปไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะอ้างไปทำอะไรก็ตามมีความผิดแน่นอน ซึ่งอันเนี้ยเราต้องเตือนน้องๆว่าน้องการแก้ไขบิลเนี่ย มันต้องถามปรึกษาผู้จัดการร้านนะว่าแก้ไขบิลอย่างไรแบบไหนอยู่ๆทำเองโดยพลการและถ้าเกิดมันมีเหตุทุจริตมาเนี่ย ผิดกฎหมายเลยนะกับอีกอย่างเนี่ยบางทีพี่ว่านะ
อืม
น้องๆอ่ะบางทีเห็นเห็นนะว่าเพื่อนทำผู้จัดการร้านทำแต่ไม่รู้จะบอกใครเพราะคิดว่าเขาทำได้ ลองเอามาปรึกษาทางฝ่ายบุคคลได้นะครับว่าพี่หนูเห็นแบบเนี้ยมันทำได้ถูกไหมยังไงบ้างนะครับ
โอเคค่ะ
ลองดู
ก็อย่างที่ทนายหมีบอกนะคะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่พบเห็นว่ามีคนกำลังจะทำการแก้ไขบิลอันเนี้ยก็อย่างแรกเลยแจ้งหัวหน้างานก่อน หรือว่าต้องการปรึกษา เอช อาร์ ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางของ เอช อาร์ ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เตือนไว้ก่อน เอช อาร์ บอกไว้วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่หมีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ